ขอให้มีอะไรก็ถามที่นี่ที่เดียวเลย แล้วก็ส่งต่อให้กันด้วย แล้วก็เนื่องจากว่า ไม่มีเวลาเนื่องจากผมป่วยนี่ผมถอดบล็อกออก ตัดไหลมาบล็อกออกพอดี
ต้องต่อยออกมาอีกไหม
ปวดไหลไม่สะดวกที่จะไปสัมภาษณ์ทาง สื่อแต่ขอให้สื่อส่งข่าวต่อแล้วกันนะครับ ทุกสถานีทุกรายการ เพราะงั้นผมไม่มีเวลาที่วิ่งสายเดินไปสัมภาษณ์ช่องไหน หรือว่าทีวีไหนรายการวิทยุไหน แต่ว่าทางโทรศัพท์ผมถือว่าวันนี้ผมจะพูดทีเดียวแล้วจบเลย จะพูดครั้งเดียวแล้วจบเลย นะครับ ไม่อยากให้เป็นประเด็นดราม่ามาก
พี่โบคะสรุปเรื่องนี้คือยังไงเพราะว่าตอนนี้มันมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องการทำคดีหวยด้วยอะค่ะ
โอเค เดี๋ยวที่จะเริ่มเลย นะครับ ก็สืบเนื่องอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือเมื่อวัน จันทร์นะครับวันจันทร์ประมาณสัก4 โมงเย็น นะครับ มีหลายฝ่ายพยายามพวกตัวแทนที่อยากจะได้โควต้าเนี่ยพยายามติดต่อผมมา ผมพูดนะผมบอกปฏิเสธผมไม่พบไม่เจอใครทั้งสิ้น ไม่อยากคุยกับใครเรื่องผลประโยชน์ทั้งสิ้นเพราะผมมาทำให้ราคาสลากให้ได้80 บาท ตามนโยบายท่านนายก ผมจะไม่มีการพูดเจรจาหรือให้โควต้าใครเพราะผมไม่ได้มีอำนาจในการให้โควต้าใคร ผมมาแก้ปัญหาราคาให้80 บาท นะครับใครจะมาพบผมนะครับเมื่อวันจันทร์เนี่ยจะมาพบผมเยอะแยะเลยจันทร์ที่ผ่านมา28ที่ผ่านมานะครับ28 มีนาที่ผ่านมา ผมไม่คุยบางคนมารอดักผมอยู่ที่ใต้ตึกเลยนะที่ห้องทำงานเลยนะครับไปดูกล้องหากล้องดูได้เลยว่าผมไม่ให้ใครพบเลย นะครับเผอิญว่าผมสั่งการไปทางท่านผู้ช่วยผู้จัดการตำรวจไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กหรือบิ๊กจวบพลตำรวจ โทพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผมบอกไม่ต้องไว้หน้าอินพรหมที่ไหนเจอตอร์ปิโดที่ไหนเจอใครที่ไหนจัดการให้หมดไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นใครอย่างไรท่านนายกสั่งให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดนี่ผมยืนยันคำพูดผมเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในประเด็นที่ผมต้องการให้เกิดการ ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนน่ะ ชาวบ้านกำลังเดือดร้อนได้รับผลกระทบอย่างมากมายเนี่ยนะครับเราจะไปแสวงหาผลประโยชน์เองเนี่ยมันไม่ได้ ถามบิ๊กโจ๊กถามบิ๊กจวบถามทุกคนในที่ประชุมในคณะอนุกรรมการและคณะเฉพาะกิจที่ผมเป็นประธานอนุและเป็นหัวหน้าเฉพาะกิจได้เลยว่า ห้ามมีใครไปแอบอ้างเด็ดขาดเอาชื่อผมไปแอบอ้างเด็ดขาดว่าได้โควต้าจะให้โควต้าเนี่ยให้ดำเนินการตามกฎหมายทันที อย่าได้สนใจ เหตุการณ์ของคลิปนี้ที่เกิดขึ้นก็คือ น้องสาวผมเรียกน้องสาวดีกว่า จุลีพรสินธุไพรเนี่ยอยู่เสื้อแดงด้วยกันมาตั้งแต่ชุมนุมเสื้อแดงมาก็ ตั้งแต่ปี52นี่ปีอะไรแล้วเนี่ย5 65แล้ว10 กว่าปีแล้วร่วมแต่ว่ารู้จักกันมานานก่อนหน้าที่จะมาชุมนุมเสื้อแดงแล้วล่ะร่วม20 ปีแล้วที่รู้จักกันมาเพราะผมเป็นเพื่อนกับพี่ชายเขาคือสสนิสิตสินธุไพร นะครับเป็นเพื่อนกัน ก็รู้จักกันมาจุลีพรก็รู้จักเขาตั้งแต่สามีเขาเป็นตำรวจเป็นอะไรก็รู้จักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาเปิดร้านอาหารมีคาเฟ่มีผับมีอะไรก็สนิทสนมกันมานาน นะฮะผมก็เรียนว่านะครับความสัมพันธ์กับพี่น้องเนี่ยมันร่วม20 ปี แล้วผมเองกับจุลีพรเนี่ย เล่นกันได้ทุกเรื่อง แย่กันได้ทุกเรื่อง แซวกันได้ทุกเรื่อง คือเราไม่คิดว่าเป็นคนอื่นน่ะ แล้วจุลีพรก็รู้ว่าเวลาผมพูดคุยกันอะไรก็แย่กันตลอดแล้วผมเป็นคนเอาจุลีพรเข้ามาอยู่พรรคพลังประชารัฐ ผมเป็นคนบอกน้องกลับเนื้อกลับตัวกลับใจพวกเรายังทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้เรามาร่วมมือกันช่วยรัฐบาลมาอยู่พลังประชารัฐด้วยกันและจะได้ทำงานขับเคลื่อนในการช่วยเหลือแก้ไขบ้านเมืองเอาความสามัคคีกลับขึ้นมาอย่ามีสีเสื้ออย่ามีอะไรไปพอแล้ว จุลีพรเคยเป็นแกนนำแดงพัทยา ผมก็บอกน้องไม่เอาแล้วไม่ต้องไปแกนนำไหนมาอยู่พรรคด้วยกันเดี๋ยวพี่จะคุยกับผู้ใหญ่ให้อยู่บัญชีรายชื่อ จุลีพรก็ได้เป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อแต่เรียกไม่ถึงกันนั้นเองเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐลำดับจุลีพรไม่ถึง นะครับและจุลีพรก็ได้รับตำแหน่งประจำ สำนักพอไม่ได้เป็นสสก็ได้รับตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ก็ทำงานประสานงานกับผมตลอดเวลาผู้หลักผู้ใหญ่ลงไปในพื้นที่ภาคอีสานจุลีพรก็จะเป็นคนคอยประสานงานดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งก็มีภาพปรากฏได้ ยืนยันได้ว่าจุลีพรทำงานช่วยพรรคอย่างเต็มที่ และช่วยงานผู้ใหญ่อย่างเต็มที่ นะครับ ท่านพลเอก ประวิตรหัวหน้าพรรค ก็ทราบดี นะครับสมัยนั้นท่านผู้กองชำนัดยังอยู่พรรคพลังประชารัฐก็ทราบดีว่าจุลีพรเนี่ยเป็นคนประสานในภาคอีสานให้ทุกอย่าง ประเด็นว่าความสัมพันธ์ที่ผมกับจุลีพรเนี่ยพูดมาเป็น10 ครั้งไอ้เรื่องยืมเงินจุลีพรเนี่ยพูดมาเป็น10 ครั้งยืมให้พี่5 ล้านที3 ล้านที10 ล้านทีไม่เคยได้สักสลึงอะ จุลีพรก็ไม่เคยให้พี่แม้แต่สลึงเดียวยืมไปเป็น10 ครั้งแล้วไม่เคยได้ให้สักทีก็พูดอยู่อย่างเนี้ยก็แซวกันเล่นอยู่อย่างเนี้ย แล้วสุดท้ายจุลีพรก็มาไอ้เรื่อง15 ล้านก็เป็นเรื่องที่ผมพูดพอซักไม่น้ำสักห้าพอให้น้องมันเห็นใจ นะครับเรื่องหมดเงิน100 ล้านก็ไม่ใช่เรื่องจริงก็พูดพอให้น้องมันเห็นใจให้มันสงสารกันเอง ให้สงสารเองแต่สิ่งสำคัญที่ผมบอกจุลีพรว่าพูดเด็ดขาดเลยนะว่าอย่าเที่ยวเอาคนมาขอโควต้าพี่ไม่มีอำนาจ ใครมาเดี๋ยวพี่ดักจับนะ แล้วเรื่องดักจับเนี่ยผมก็ได้ปรึกษากับท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านประจวบวงศ์สุข ก่อนหน้านี้แล้วนะก่อนที่เรื่องคลิปจะออกแล้ว ผู้ช่วยประจวบมันมาเสนอผลประโยชน์ให้ผมเยอะเลยนะ มากันหลายสายเลยนะ แม้กระทั่งคนที่เราไปจับกุมแล้วก็ไอ้ชุดไอ้กองไอ้ยาไอ้ใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยมันคือทั้งหลายอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็มีคนเชื่อมมาหลายราย อยากจะขอให้ผมเคลียร์คดีให้ผมบอกผมไม่เอาให้100 ล้านก็ไม่เอา แม่ถามที่ว่าผมทำงานตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยมีคนเสนอให้เป็นร้อยๆล้านให้เคลียร์คดีผมจะไม่เอาเลย ก็อะไรกับเงินที่แค่นี้เนี่ยที่จะมาคุยกับจุลีพรมันจิ๊บจ้อยเกินสำหรับถ้าจะเอานะ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผมจะไปหาผลประโยชน์ตรงนี้ ข้อต่อมาเนี่ยผมก็โทรไปหลังจากที่ไปบอกจุลีพรจุลีพรเขาก็บอกว่าแต่พี่ต้องให้หวยหนูนะให้หวยหนูนะ ก็ไม่มีปัญหาใช่แต่เข้าตามระบบถ้าจะเข้าก็เข้าตามระบบพี่ให้ไม่ได้ไม่ใช่เป็นอำนาจของพี่เป็นอำนาจของบอร์ดของสำนักสลากแต่ว่าแก้ไขปัญหาจัดการของไม่ถูกต้องให้ออกไปจากระบบเอาของดีของบริสุทธิ์ที่เดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนเข้ามาสู่ระบบนี่คือแนวทางของผม แต่ไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวให้ใครทั้งสิ้น แล้วถามที่จุลีพรเนี่ยพูดเมื่อไหร่ก็ยืมตังค์เมื่อไหร่ผมบอกยืมชั่วคราวยืมชั่วคราวเดี๋ยวหนูจะเอากับน้องให้นะเดี๋ยวลอตเตอรี่ต้องได้นะอะไรต่างๆเหล่านี้ผมบอก พูดมายังไงก็ให้ไม่ได้อยู่ดีเพราะผมไม่มีอำนาจในการให้ไอ้ผมด้วยความที่อยากจะรีบจบเรื่องกินข้าวกับเพื่อนต่อก็ใช่ ดูท้ายตอนคลิปที่ผมรีบเร่งจะตายเพราะผมไม่อยากคุยต่อ
ครับ คือในบางช่วงบางตอนทราบว่าคลิปดังกล่าวนี้มีการตัดต่อด้วยคือไม่
มีตัดต่อครับมีตัดต่อผมเนี่ย มาวันนี้คือจะดำเนินคดีกับคนที่ตัดต่อ ด้วยไม่ว่าใครที่เอาไปโพสต์ในโซเชียลเอาไปตัดต่อรวมถึงนะครับการใส่ร้ายเพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วไปติดต่อตัดต่อเงี้ยเป้าหมายเพื่ออะไรเพื่อทำลายอะไร วันนี้ผมมองว่ามีสองส่วนหนึ่งเกมการเมือง นะเป็นเกมการเมืองที่จะทำลายผมเพราะผมนี่คือ องครักษ์พิทักษ์นายกและผมสู้ให้นายกถวายชีวิตถวายหัว ผมไม่ยอมใครจะมารังแกใครจะมาเล่นงานท่านนายกผมไม่ยอมข้อที่สองเนี่ยผมยืนหยัดเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมรับงานมาจากครั้งนี้เนี่ยนะครับผมต้องการที่จะแก้ไขปัญหาให้ได้จริงๆผมว่าใครกล้าเหมือนผม ผมจะไม่รู้ชีวิตผมคืออะไร เสื้อเกราะกันกระสุนผมยังเบิกใครไม่ได้เลย วันนี้มันสูญเสียผลประโยชน์มหาศาลงวดหนึ่งละเป็นหมื่นล้าน เป็นหมื่นล้าน เงินเป็นหมื่นล้านผมจะมาเอาเงินเล็กๆน้อยๆกับจุลีพรแค่นี้เหรอ แล้วก็ผมก็บอกในแซวเล่นผมก็บอกยืมชั่วคราวผมเน้นเลยว่าผมจะว่ายืมชั่วคราวเอาของหนูนะไม่ได้เอาของน้อง พี่บอกว่าเอาของหนูหนูคือจุลีพรแต่ไม่ได้ไปเอาของน้องหรือไปพวกไหนก็รู้น้องคือใครผมก็ไม่รู้ให้จุลีพรอธิบายเอง และสิ่งสำคัญเนี่ยมันเสียผลประโยชน์มหาศาลต่องวดวันนี้เนี่ยผมถามกลับว่า ผมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายผมจะถูกลอบลงขันลอบฆ่าวันไหนยอบยิงทิ้งวันไหนเนี่ยมีใครกล้าเหมือนผมมั่ง มีใครใจเด็ดเหมือนแรมโบ้บ้าง ผมกล้าถามสิว่าวันนี้ถ้าผมตายใครรับผิดชอบ ความสูญเสียผลประโยชน์หนึ่งทางการเมืองสองผลประโยชน์ของนายทุน ที่จะสูญเสียมหาศาลเนี่ย วันนี้เนี่ยผมไม่เอาตำรวจตามแม้แต่คนเดียว ผมไม่มีปืนแม้แต่กระบอกเดียวเสื้อเกราะกันกระสุนผมไม่มีแม้แต่ตัวเดียวผมถามว่าวันนี้เนี่ยชีวิตผมเสี่ยงบนความเป็นความตายสู้ขนาดนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนรักษาให้นโยบายสำเร็จท่านนายกสั่งการว่าต้องทำให้สำเร็จ แล้ววันนี้ผมเสี่ยงตายมีใครกล้ามาเสี่ยงตายกับผมไหมตายแทนผมผมจะออกจากประธานอนุกับหัวหน้าทีมเฉพาะกิจ ให้มาเป็นแทนผม
การแจ้งความ
เพราะผมก็บอกบิ๊กจัวกับบิ๊กโจ๊กไปแล้วว่าอย่าได้ไปเกลี่ยเสียกับใครอย่าได้ไปสนใจใครเดินหน้าจับกลุ่มทุกหมด
อันนี้จะมีการ ที่บอกว่าที่มีการตัดต่อนี่ตัดอะไรตรงไหนออกไปอะคะ
ทุ กแพลตฟอร์ม ก็หลายช่วงฮะจะต้องให้อธิบายกันจะต้องมาเสียเวลาที่จะต้องมาเปิดคลิปแต่ผมดำเนินการตามกฎหมายแล้วมีบางช่วงบางตัวเช่น
ค่ะ คุณแรมโบ้รู้จักกับ
กรณีของทนาย
ประเด็นว่า
เจ้าของกองสลากพลัดไหมคะ
สิทธาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะ
อะไรนะครับ
ทนายสิทธาที่เราจะมีการดำเนิน
ผมบอกกับทนายสิทธาไปแล้วว่าต้องเอาข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายทนายอย่าไปโพสต์ฝ่ายเดียววันนี้ทนายก็โพสต์ฝ่ายที่จุลิพรได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับได้ทำคลิปออกไปแล้วผมก็บอกแล้วว่าจุลิพรแถลงไงก็ให้ความเป็นธรรมจุลิพรในการเขามาขอโทษผม เขามาขอโทษผมมาเอาพวงมาลัยทั้งสามีทั้งภรรยามาขอโทษผมว่าพลาดไปแล้วที่ไปปล่อยให้ลูกน้องเขาบอกเขาเปิด speed phone แล้วลูกน้องที่กินข้าวอยู่กับเขาเนี่ยอัดไปแล้วผมก็ถามว่าลูกน้องคนนั้นต้องเอามาลงโทษให้ได้ต้องจับมาลงโทษให้ได้ต้องเอามาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้แล้วก็จะต้องดำเนินคดีกับทุกคนที่เอาไปโพสต์แล้วทำให้ผมเสื่อมเสียและจุลิพรเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ต้องดำเนินการวันนี้จุลิพรผมจะต้องเป็นโจทย์ร่วมกัน
แสดงว่าขณะเดียวกันท่านเสรีพิสุทธิ์เองก็ออกมาโพสต์ว่าเตรียมที่จะตั้งคณะกรรมการสอบท่าน
คุณจิริพรบอกไหมคะว่าทำไมถึง
ไม่เป็นไรครับเราบริสุทธิ์ใจเราจะไปกังวลนะกรรมาธิการท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านจะดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนของอะไรเรามันอยู่ที่ใจที่บริสุทธิ์
คุณจ
นะทุกอย่างที่
พี่แรมโบ้รู้จัก
บอกไหมคะว่าทำไมถึงเปิด
ใจบริสุทธิ์
speakerphone นะคะโดยปกติแล้ว
ก็ต้องถามคุณจิริพรนะครับเดี๋ยวต้องถามคุณจิริพร
พี่แรมโบ้รู้จักกับกองสลากพลัดไหมคะเพราะว่าในนั้นบอกว่าเหมือนมีช่วงหนึ่งที่บอกพี่แรมโบ้รู้จักกับกองสลากพลัด
พี่แรมโบ้ครับ
คือถามว่ารู้จักไหมมังกรฟ้า ถามว่าสนิทไหม รู้จักแต่ไม่สนิท บาง กองสลากพลัดเนี่ยนะ เขาเคยมายื่นหนังสือแล้วมาพบครั้งหนึ่งนานละ เขาบอกว่าเขาอยากขาย80 บาทเขาก็ขาย8เขาบอกเขาเคยโดนโกง98 ล้าน เหมือนสมรักคำสิงห์อ่ะแล้วเขาก็ มีขายอยากได้ขาย80 บาทช่วยรัฐบาลเพราะเขาควบคุมราคาได้ถ้าให้เขาขาย80 บาทผมก็แนะนำให้เขาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ในกองสลากให้เขาไปคุยเองเขาก็ไม่ได้อะไรกลับมาสุดท้ายเขาขาย80 บาทได้ประมาณสัก9 เดือนนี่เขาตามที่เป็นข่าวนะตามที่เขาเล่าให้ฟังผมก็รู้จักครั้งเดียวแค่นั้นแหละ ก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่งอนุกรรมการนานมากนานมากเกือบเป็นปีนานมาก แล้วก็ผมรู้แล้วว่าไอ้ความสนิทมันไม่ใช่สนิทแต่แค่รู้จัก ถามว่าแล้ววันนี้ผมสั่งให้เบรกจับกองสลากพลัดนะ ทุกคนผมสั่งให้จับหมด ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนผมทำหน้าที่อยู่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ประชาชนไงไม่ได้เป็นอนุประธานอนุไม่ได้เป็นหัวหน้าทีมเฉพาะกิจผมก็รับเรื่องเดือดร้อนชาวบ้านทุกปัญหาใครเดือดร้อนเรื่องลอตเตอรี่มาร้องผมเยอะแยะถูกโกงมาร้องผมเยอะแยะวันนั้นผมมีประโยชน์กับใครไม่มีในเรื่องผมก็ช่วยแก้ปัญหาเดือดร้อนผมไม่ได้มีผลประโยชน์ส่วนตัวกับใครแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ ผมไม่ได้เว้นแม้กระทั่งกองสลากดอทพัดเว้นมังกรฟ้ามังกรบินทั้งหลายทุกเสือแดงวันนี้จับเสือแดงจับแม่ทุกจุด
การแก้ไขแบบจับรายใหญ่ๆเนี่ยครับท่านมันจะตรงจุดไหมเพราะว่าทางกองสลากเนี่ยก็บอกว่ามีการ
จับไปทุกจุด มันเป็นส่วนหนึ่ง
หลังจากหวยพิมพ์แล้วเนี่ยมันเข้าไปสู่การจับชุดทำให้มันเงินมันอย่างเงี้ย
ถูกต้องถูกต้องทราบ
มันตรงจุดไหม
ผมทราบดีแต่ว่าแนวทางนี้เนี่ยนะครับผมจะบอกให้ว่า แนวทางการแก้ไขปัญหาเรามีมาตรการแล้วที่จะทำให้อยู่80 บาทให้ได้ ไอ้ส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เราดำเนินการจับกุมตามหมายคนขายเกินราคาเราก็ต้องทำควบคู่ขนานกันไปถามว่ามันใช่ไปมันต้นเหตุไหม ถ้าเราควบคุม80 บาทได้ คนที่จะขายเกินราคาเนี่ยพวก แพลตฟอร์มทั้งหลายเนี่ยก็ทำไม่ได้ เรามีมาตรการออกกฎหมายเข้มข้นควบคุมกฎหมายจัดการระบบให้เรียบร้อยมีกฎหมายบทลงโทษทั้งคุกทั้งจำนะครับมีกฎหมาย รัดกุมและมีกระบวนการแก้ไขไม่ให้เอาออกไปจาก80 บาทใต้ไม่ให้เอาเล่มไปถ่ายมือเปลี่ยนมือเปลี่ยนช่วงเนี่ยเรามีมาตรการเตรียมความพร้อมหมดแล้ว เตรียมความพร้อมหมดแล้วถ้าเราทำได้กองสลากก็เอาไปไม่ได้ไม่โทษทีไอ้พวกที่แพลตฟอร์มทั้งหลายก็เอาไปไม่ได้ เอาไปขายไม่ได้
พี่แรมโบ้ครับเรื่องคลิปเสียงเนี่ยครับผมเราได้มีโอกาสไปกราบเรียนหรือปรึกษาท่านนายกบ้างไหมครับเนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ที่มอบหมายให้กับเราโดยตรง
โอ้โห ผมเนี่ย ผมนี่แคร์ความรู้สึกท่านมากเพราะอะไรผมเป็นผู้ช่วยนายกรัฐมนตรีประจำตัวท่านด้วยประจำท่านด้วยแล้วสิ่งสำคัญเนี่ยมีอะไรผมต้องรายงานท่านทุกเรื่องนะครับสิ่งสำคัญก็คือผมไม่อยากให้อะไรท่านเป็นคนดีท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ท่านเป็นคนที่ใจซื่อมือสะอาดไม่มีเรื่องผลประโยชน์แอบแฝงอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์จะมากระทบท่านเนี่ยผมก็ต้องระมัดระวังถึงที่สุดนี่ผมถึงบอกว่าผมนี่สุดๆนะในเรื่องของความระมัดระวังแล้วแต่ระมัดระวังแล้วก็พลาดเป็นได้ในการที่ไปโทรศัพท์คุยเล่นคุยหัวกับน้องเขาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมต้องระมัดระวังรอบคอบยิ่งขึ้นไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ที่จะทำกระทบต่อความรู้สึกแล้วก็ความเสียหายต่อท่านนายกรัฐมนตรี
ท่าน
ยืนยันว่าท่านนายก
พี่แรมโบ้คะคนที่
ท่านนายก
นายก
ทำคลิปเนี่ย
ทราบเรื่องนี้หรือยังครับพี่แรมโบ้
ทราบครับทราบครับ
แล้วท่านว่ายังไงบ้างครับ
นายกได้สั่งอะไรเพิ่ม
ท่านไม่มีอะไรท่านบอกว่าให้ระวังเรื่องการโทรศัพท์ ให้ระมัดระวังเรื่องการโทรศัพท์เพราะจะมีคนอัดคลิปอัดเสียงให้ระวังและให้เป็นตัวอย่างให้เป็นบทเรียน
กังวลไหมครับว่าจะเป็นคดีทุจริตขึ้นมา
ให้เป็นบทเรียนว่าต่อไปนี่อย่า ไปโทรศัพท์คุยเล่นคุยสนุกสนานอย่างนี้อย่าทำ
อันนี้รวมไปถึงท่านจุลีพรด้วยไหมครับที่ท่านเรียนถึง
อ๋อไม่จุลิพร ก็คงไม่ได้ก็ไม่ได้คุยถึงจุลิพรคุยกับผมอย่างเดียว
ก็กำชับพี่แรมโบ้คนเดียวใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องที่พูดคุยกันมันไม่สมควรที่จะนำมาหยอกล้อกันนะคะ
ก็เป็นเรื่องปกติต้องถามจุลีพรว่าผมคุยอย่างนี้ปกติของผมเป็นสิบครั้งแล้ว
แล้วเราจะทำยังไงอะคะให้ประชาชนกลับมาเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คลิปเนี้ยออกมาแล้วสร้างความสั่นไหวในสังคมอะค่ะ
คือสังคมต้องเข้าใจว่าความจริงก็คือความจริงจุลีพรเขาออกมาขอโทษขอโพยแล้วนะจุลีพรเขาออกมาขอโทษขอโพยแล้วสังคมก็คือสังคมก็คือความจริงนะครับเราไม่ได้มีการทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้มีผลประโยชน์แอบแฝงอย่างที่ชี้แจงมาทั้งหมดนะยังไม่มีอะไรที่เป็นผลประโยชน์แอบแฝงถ้าผลประโยชน์แอบแฝงเนี่ยต้องถามดิถามผู้บิ๊กโจ๊กดิถามบิ๊กจวบดินะครับว่าผมสั่งให้ไป ไปเรียกร้องผลประโยชน์อะไรไหมผมมีแต่สั่งให้เดินหน้าลุยจับดำเนินคดีไม่ต้องเลือกปฏิบัติและขณะเดียวกันเนี่ยผมไม่ไว้หน้าอินหน้าผมตอไหนตอใหญ่ตอเล็กจัดการดังนั้นสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยทั้งหมดมันคือความจริง
ค่ะ
นะครับ
พี่แรม
ท่านคะแต่
โอ้ย
โบ้ความเข้าใจผิดในการตัดคลิป
เรื่องสาบานใครก็สาบานได้แต่มันอยู่ที่ความจริงนะครับไอ้สาบานใครก็สาบานได้เอาความจริงเป็นปรากฏความจริงใจดีกว่าความบริสุทธิ์ใจดีกว่านะครับวันผมพูดวันนี้คือความบริสุทธิ์ใจจริงใจไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
ค่ะท่านค่ะแต่
นะครับ
กังวลไหมครับสาบานใช่ไหมคะ
ว่าตอนต้นคลิปเนี่ยค่ะมี
ไอ้เรื่องสาบานเนี่ยมันจะสาบานก็ได้แต่ว่าผมไม่ว่าไม่ใช่ว่าไม่สาบานน้องต้องพยายามคำนี้แต่ว่าไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่ายืนยันว่าเอาความบริสุทธิ์ใจก่อนแต่สาบานไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับไม่ใช่
ขอถามเรื่องคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เรื่องที่จะไปไม่ได้
สรุปแล้วเอาผิดทนาย
ไปได้นะ
ขอถามเรื่องคลิป
ษิทราด้วยไหมครับ
คือทั้งหมดทุกคนที่เกี่ยวข้องในการโพสต์แล้วก็ใส่ความหมิ่นร้ายป้ายสีทั้งหลายเราต้องไปตรวจสอบดูว่ามันเสียหายหรือไม่เสียหายอย่างไรก่อนที่จะดำเนิน
ตอนนี้เบื้องต้น
แต่วันนี้ยังไม่มีการใช่ไหมคะ
ขอดูเนื้อหาขอดูกระบวนการการไปให้สัมภาษณ์การไปโพสต์การไป ใส่ความให้เราเสียหายเสื่อมเสียอย่างไรหรือการไปเผยแพร่ในสิ่งนี้ผิดกฎหมายมาตราไหนอะไรอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะดูให้ครบว่า
และผู้ที่ทำคลิปเราออกมาในตอนนี้ค่ะ เขาต้องการหวังประเด็นทำ discredit เรา
ถูกต้อง
และเป็นคู่แข่งทางการเมืองหรือไม่และเพราะอะไรเนี่ยเมื่อเขาเป็นคนใกล้ชิดเขาถึงได้เอาคลิปออกมาแบบนี้ค่ะ
ก็จะสืบขยายผลผมบอกว่าทั้งหมดนี่กระบวนการเนี่ยต้องเดี๋ยวจุลีพรจะได้ชี้แจงว่าไอ้คนที่อัดคลิปเพื่อผลอะไรเราต้องเน้นเอาคนที่อัดคลิปมาลงโทษให้ได้มาดำเนินคดีสอบสวนปากคำให้ได้เจตนาเพื่ออะไรจุลีพรบอกว่าไอ้คนที่อัดชื่อนายกิ๊กมีเบอร์โทรมีอะไรหมดแล้ว
เป็นคนสนิทเหรอครับ
แล้วคนนั้นเนี่ยไปบอกว่าไม่ได้สนิทเท่าไหร่จุลีพรต้องถามจุลีพรยังสนิทไม่สนิทยังไงต้องถามจุลีพรแต่ตอนนี้เราได้แจ้งความดำเนินคดีกับนายกิ๊กแล้วก็รู้แล้วจุดไหนอะไรยังไงเดี๋ยวได้ผลยังไงนี่จะนายกิ๊กมาสอบปากคำแล้วจะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ได้คุยในคลิปยังครับ
นะครับ มันไม่ติดต่อไปจุลีพรกับสามีติดต่อไปบอกไม่รับสายปิดสาย
พี่โบ้กังวลว่าเรื่องนี้จะกลับกลายเป็นคดีทุจริตขึ้นมาไหม
ค่ะ
เอาไม่กลัวครับพี่ไม่หวั่นไหวเนื่องจากว่าพี่บริสุทธิ์ใจถ้าจะทุจริตก็ทุจริตตรงไหนเพราะมันยังไม่มีการเสียหายอะไรแล้วก็ยังไม่มีใครไปยืมเงินเอาเงินเอาทองกันแล้วพี่ก็พูดตลอดว่าพี่พูดกับจุลีพรพี่ยืมน้องยืมชั่วคราวมันทุจริตอะไรล่ะแล้วก็ไอ้เรื่องที่กพูดในคลิปมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงสักเรื่อง
ค่ะ
นะครับ
ท่านค่ะแต่ว่าตอนต้นคลิปเนี่ยค่ะมีการบอกว่ามีตำรวจชุดจับกุมจะเข้าไปจับแล้วก็กังวลว่า
อ๋อมันเป็นแย่เรื่องคือก็บอกแล้วไงว่าบอกกับน้องจุลีพอบอกไปแล้วว่าผมบอกว่าผมไม่ได้มีเรื่องนี้เป็นลักษณะการพูดเพื่อจะหาเหตุผลชักแม่น้ำคุยกับจุลีพรเล่นแค่นั้นเอง นะฮะไม่ได้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงแล้วไงแล้วมันไปดูข้อเท็จจริงสิว่าผมสั่งจับกุมหมดหรือเปล่าผมสั่งให้ลงตรวจทุกแพลตฟอร์มทุกพื้นที่ทุกอาเฮียอาเจผมสั่งจัดการหมดหรือเปล่าผมไปมีผลประโยชน์ต่อรองไม่เข้าไปดำเนินการคดีกับใครหรือเปล่าต้องไปดูสิถ้าเป็นจริงตามนั้นนะครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นพี่แรมโบ้จะเปิดเผยคลิปตัวเต็มไหมคะหลังจากมีการชี้แจงว่าคลิปดังกล่าวไม่มีการตัดต่ออะค่ะ
มีเป็นได้ฮะยินดีฮะไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมขออย่างนี้ว่า ได้ตัวไอ้คนร้ายมาก่อนไอ้คนที่อัดคลิปอัด เสียงไปก่อนนะครับเอารอให้จะเป็นหน้าที่ของเจ้าตำรวจนะครับเดี๋ยวผมเบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวส่วนรายละเอียดอื่นๆจะได้แถลงข่าวนัดแถลงกันต่อไปแต่เบื้องต้นเดี๋ยวให้น้องสุริพรได้แถลงข่าวต่อผมจะให้ปากคำเจ้าที่ตำรวจแป๊บหนึ่งนะครับ
พี่ลีกับพี่แรมโบ้เนี่ยคือคบกันมานานแล้ว พี่เขาก็ชอบหยอกเล่นอย่างนี้ประจำนะคะมันก็ไม่ได้มีอะไรพี่ก็ไม่ได้อะไรมากตอนแรกพี่ก็เครียดอยู่กลัวเครียดคือพี่เขาทำงานตรงนี้ก็กลัวเสียหายนะคะแต่ด้วยคิดไปคิดมาก็ว่า ก็ไม่มีความลับอะไรเพราะว่าถ้ามีความลับก็คงไม่เปิดโฟนค่ะ ก็
อันนี้เป็น
ค่ะเพราะว่าพี่โบ้โทรมาเราก็ไม่เคยคิดจะมีความลับอะไรกันตัวดิฉันเองก็เลยเปิดโฟนเขานั่งกินข้าวอยู่ค่ะ
เอา เอาที่มาที่ไปก่อนค่ะที่มาที่ไป
ค่ะ
ที่ได้คุยกับคุณแรมโบ้ตามคลิปนี้คืออะไรยังไงอะคะจุดเริ่มต้น
ก็คือพี่เขาชอบแซวเล่นอยู่แล้วค่ะว่าไอ้ริม พี่ยืมตังค์หนูหน่อยสิ
เขาโทรมาหรือคุณโทรไปคะ
สัก 10ล้าน 20 ล้านเนี่ยพี่โบ้โทรมาค่ะ
ค่ะ
พี่กำลังนั่งกินข้าวอยู่
ค่ะ
นะคะซึ่งจริงๆแล้วพี่โบ้ชอบคุยเล่นบ่อยมากก็ประจำก็ซึ่งเป็นคบกันมาสนิทมากที่สุดคือพี่โบ้เป็นคนเอาตัวดิฉันเองอะย้ายมาอยู่พรรคพลังประชารัฐด้วยกันนะคะพี่โบ้บอกลีเราก็ต่อสู้กันมานานแล้วแสดงเราก็กลับมาอยู่ ช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยกันเถอะ พี่จุลีพรก็เลยย้ายมากับพี่เขาค่ะ
ตอนนั้นเป็นการคุยวันที่เท่าไหร่นะคะ
แล้ว 8มันจำไม่ได้ค่ะเพราะว่า ด้วยวันนั้นน่ะตัวพี่ลีเองมาปรึกษาว่าพี่โบลีจะลงการเมืองจะทำยังไงดีก็มาปรึกษาในฐานะพี่เขาเป็นนักการเมืองพี่ชายนะคะที่เคารพ ก็มาปรึกษาแค่นั้นก็แรกๆแกก็จะไม่ให้เข้าหรอก แต่เพราะว่าแกบอกว่าช่วงนี้มีคนมารอพี่เต็มหน้าห้องเลยพี่ยังไม่ให้เข้าเลยเพราะว่า มันวุ่นวายมากมีแต่คนจะมาขอหวยขอลอตเตอรี่พี่เขาก็พูดกับลีอยู่นะคะพูดกับพี่อยู่
จุดเริ่มต้นของคลิปอะค่ะเล่าให้ฟังอีกนิดนึงว่าสนทนาอะไรกันเต็มๆยาวๆที่บอกว่าโดนตัด
แต่มัน มีส่วนหนึ่งที่ไม่มีคือพี่โบ้บอกว่าเฮ้ยเรื่องหวยเนี่ยมันต้องไปตามระบบนะคือยังไงพี่ก็ต้องจับแม่งหมดละใครก็ช่างหน้าอินหน้าพรมไหนพี่ต้องจับ เพราะว่านายกมันเป็นนโยบายนายกอันนี้พี่ก็พูดกับพี่ตอนนี้ไม่มี พี่ต้องจับแล้วก็เฮ้ยถ้าเองผัวโทษนะคะผัวเองเป็นตำรวจนะก็บอกหน่อยสิว่ามีใครที่พอจะล่อซื้อได้ไหมพี่จะไปจับให้หมด จะบอกว่ามันก็ต้องไปตามระบบทุกคนต้องขาย80 บาทเท่ากันอันนี้มันไม่มีในคลิปค่ะมันหายไป
แล้วที่บอกว่าลอตเตอรี่พี่ต้องดูให้หนูนะนี่คืออะไรคะ
อ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดาที่พี่โบ้เขาก็ออกข่าวโคมซึ่งเป็นคนสนิทกันใช่ไหมคะพี่ถ้ามีโควต้าก็แบ่งน้องบ้างนะแบ่งหนูบ้างนะมันเป็นธรรมชาติค่ะซึ่งการสนิทกันโดยเป็นเพื่อนกันพอรู้ว่าพี่เขามาทำเรื่องหวย การเป็นโควต้านี่มันก็ไม่ได้เสียหายนะคะคือในเมื่อพี่ๆเขาจับมาเข้าระบบ เราก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอได้เราก็ต้องบอกเราก็ขอพี่เขาเลยยอมรับว่าพี่ก็ดูหนูบ้างนะ พี่ก็พูดแค่นี้ไม่ได้อะไรมาก
อันนี้เป็นการขอแบบเชิงจริงจังใช่ไหม
ไม่ค่ะเป็นพูดเล่นกันก็คือเป็นคำพูดที่ โอ้น้อง บางทีอะน้องรู้จักคนที่สนิทที่ไปดูแลเรื่องนี้ก็ธรรมดาอู้พี่จับหวยมาเยอะๆก็แบ่งกันบ้างนะดูน้องบ้างนะก็ประมาณนี้ค่ะ
คือเราเป็นการขอโควต้าผ่านระบบอุปถัมภ์ผ่านคุณแรมโบ้หรือเปล่าคะ
ทำไมถึงมีการ
ไม่ค่ะก็คือต้องไปขอตามระบบอยู่แล้วพี่เขาก็จะเอาที่ไหนมาให้คะเพราะว่ามันการขอสลากเนี่ยมันต้องถูกระบบ ของรัฐบาลเขาขออยู่แล้วการขอไม่ใช่ว่าจะไปขอได้ด้วยตัวเองที่ไหนคะเราก็ต้องไปประมูลหรือไปขอตามระบบที่ฉลากเขากำหนดอยู่แล้วค่ะ
อย่างคุณกิ๊กอะค่ะ คนที่ชื่อกิ๊กที่บอกว่าเป็นคนสนิทที่มาเผยแพร่คลิปเนี่ยได้ติดต่อคุยกันหรือยังคะ
คือไม่ได้คนสนิทนะคะคือน้องเขานี่มากับคนอีกที่เป็นพวกกาดพวกอะไรประมาณนี้เขามาก็ เผอิญว่าวันนั้นน่ะพี่อะไม่ได้ตั้งใจก็คือไปทานข้าวกันนะคะไปทานข้าวก็มีคนขับรถแล้วก็มีผู้ติดตามแล้วก็มีสามีพี่ก็นั่งกินข้าวอยู่เผอิญว่าพี่น่ะลืมไปว่ามันมีคนที่มากับเพื่อนมากับน้องอีกคนหนึ่งอะนั่งอยู่ข้างๆพี่เลยแล้วก็มีโต๊ะข้างๆที่ทานข้าวอยู่นะคะ พี่อะพอนั่งทานข้าวพี่เลยเปิด speak phone แต่ที่เปิด speak phone ก็เพราะว่าไม่ได้มีความลับอะไรค่ะไม่จำเป็นจะต้อง คือคนเราอะถ้ามีความลับก็คงไม่เปิด speak phone นะคะอันนี้ตามความเป็นจริงเลยนะ
เจตนาเปิด speakerphone เพื่อบันทึก record เอาไว้เป็นหลักฐานบางอย่าง
ไม่ค่ะไม่รู้จะไปบันทึกเพื่ออะไรพี่โบ้เขาก็แซวเล่นประจำค่ะก็ไม่ได้มีอะไรจำเป็นต้องไป
แล้วทำไมคุณกิ๊กถึงมีการบันทึกโทรศัพท์ไว้อะคะ
บันทึก อะไรนะคะ
แล้วทำไมคุณกิ๊กที่เป็นเลขาทำไมถึงมีการบันทึกเสียงเอาไว้
ไม่ใช่เลขาค่ะ เป็นคนที่รู้จักกันแค่ไม่กี่ครั้ง ซึ่งเขามากับลูกน้องที่ติดตามนะคะ ซึ่งเขามาแล้วเขามานั่งอยู่ตรงทานข้าวพอพี่ก็ตกใจมาเออตายแล้ว เราลืมเรากำลังทานข้าวมีคนอื่นก็คิดอยู่ค่ะ แต่ พอเราโทรไปก็ ตอนแรกเขารับอยู่ค่ะเขาบอกเดี๋ยวผมเข้าไปหานะพี่ตรงไหนก็บอกมาตรงแถวเมืองทองนะบ้านพี่อยู่แถวนี้ก็บอกเขา ทีนี้พอโทรไปอีกทีหนึ่งเขาก็ปิดมือถือเลยค่ะ
แล้วเรารู้ได้ไงคะว่าคนชื่อกิ๊กเนี่ยเป็นคนเผยแพร่คลิปเรา
ก็เขานั่งอยู่ข้างพี่แล้วเขาก็มีพฤติกรรมแบบไม่สนิทกัน คือเราไม่ใช่คนสนิทค่ะ
เช่นอะไรบ้างคะ พฤติกรรมไหนที่ไม่สนิทกัน
ก็คือไม่ใช่คนสนิทไงคะเป็นคนไว้ใจไม่ได้รู้จักพฤติกรรมเขาว่าเขาเป็นคนแต่รู้ว่าน่าจะเป็นคนนี้พอโทรไปอีกทีหนึ่งก็คือปิดมือถือ
แต่เขายอมรับใช่ไหมครับว่าเป็นคนอัด
แล้วถ้าบอกว่าคลิปเนี้ย
ไม่สนิทแต่ไปกิน
เขาไม่ได้พูดอะไรเพราะโทรไปแค่หลอกจะให้เขามาแต่เขาก็ปิดมือถือ
ไม่ได้
แล้วถ้า
ไปเลย
สงสัยคนใกล้ชิดเหรอคะ
เป็นการพูดเล่นเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แล้วถ้าเป็นการพูดเล่นจริงจะต้องมาดำเนินคดีเพื่ออะไรคะ
ก็เขาไปโพสต์อย่างนี้มันเสียหายเนี่ยน้องก็เห็นใช่ไหมคะมันก็เสียหายต่อหน้าที่การงานพี่เขาที่เขามาทำงานอยู่ตรงนี้แล้วเขาเป็นคนติดตัวท่านนายกด้วยซึ่งเป็นผู้สั่งให้จับกุมลอตเตอรี่ใช่ไหมคะว่าขายเกินราคามันก็ต้องเสียหายเป็นธรรมดานะคะซึ่งบางคนไปออกข่าวหาว่า จะเอาเงินกับน้องน้องนั่นคือน้องสาวพี่นะคะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยค่ะ
คนชื่อกิ๊กเนี่ยเรายืนยันตัวตนเขาได้ไหมครับเขาชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรทำงานอะไร
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะไม่รู้จักก็คือคนแค่มากับอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกน้องก็พยายามตอนนี้ก็ถามเขาก็กำลังจะหาตัวให้เจอค่ะก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ
วันนั้นเขามาในฐานะอะไรคะทำไมเขาถึงได้นั่งใกล้เราเพราะว่าทั้งๆที่ไม่ค่อยสนิทกันมาก
การพูด
คือตอนที่นั่งนี่ค่ะโต๊ะมันเยอะมันเต็มเผอิญว่าโต๊ะที่เขาพอดีลูกน้องคนอื่นก็ไม่กล้านั่งเพราะว่า ส่วนมากก็จะนั่งไกลๆกันหน่อยหนึ่งนะคะทีนี้ด้วยความที่ว่าโต๊ะตรงนั้นเก้าอี้ตรงนั้นมันว่างพอดีนะคะเพราะว่าร้านอาหารเขาก็คนเยอะ
การพูดคุยหยอกล้อกันในประเด็นนี้ครับมีหลายครั้งไหมครับ
เขาก็เลยมานั่งค่ะ ทุกครั้งที่พี่โบ้โทรมาค่ะพี่โบ้นี่ดีนะน้องยังแค่นี้บางที10-20 ล้านอย่างเงี้ยว่าไอ้ริมเอาตังค์มาให้พี่ใช้หน่อยสิเอาตังค์หนูนั่นแหละไม่เอาตังค์คนอื่นแกจะชอบคำพูดนี้ค่ะ แล้วก็พูดเล่นตลอดหลายๆครั้งที่โทรมาพี่จุลิพรรู้จักกับพี่แรมโบ้มาจะ20 ปีแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งรู้จักกัน ก็เป็นน้องคนหนึ่งที่พี่แรมโบ้สนิทกันนะคะเพราะว่ามาด้วยกันมาจากพรรคเพื่อไทยด้วยกันค่ะ
เราจะมีพยานหรือหลักฐานอะไรยืนยันว่าคลิปดังกล่าวเป็นการพูดเล่นกันไม่ได้เป็นการพวกต่อรองโคว
การที่เขาอัดคลิป
ก็ให้สังคมเป็นคนดูแล้วกันค่ะเพราะว่าพูดไปก็ตามที่พี่ให้ข่าวไปแล้วแล้วพี่ก็ไปขอโทษพี่แรมโบ้ว่าขอโทษที่ทำตัวไม่ได้ระมัดระวังแล้วก็คิดด้วยว่าตัวเองไม่ได้มีความลับอะไรนะคะก็เลยเปิด
ต้าคะ
speak phone ค่ะ
คิดว่า
ในส่วนของคลิปเสียงครั้งนี้ครับผมสรุปแล้วพี่โบ้โทรมาหาใช่ไหมครับ
คลิปที่หลุดมาเนี่ยคิดว่าจะเป็นโควต้าในการกดดันไหมคะ
ใช่ค่ะพี่โบเป็นคนโทรมา แต่พี่ทานข้าวอยู่พี่เลยเปิดโฟนแต่ที่พี่เปิดโฟนเพราะคิดว่ามันไม่ได้มีความลับอะไรนะคะ
คิดว่า
ครับเรามีความกังวลไหมครับว่าท่านเสรีพิสุทธิ์เตรียมที่จะสอบท่านจุริพร
ความจริงมันไม่กังวลแล้วค่ะเพราะว่าเราก็พูดความจริงอย่างนี้ตั้งแต่วัน ที่เราเจอกันเมื่อวานก่อนที่พี่ไป แถลงข่าวขอโทษพี่เขาแล้วก็ไปขอโทษเขาที่พานยกมือไหว้พี่เขาก็คือสาเหตุที่เราน่ะซุ่มซ่ามเองที่ไม่ได้มัดระวังนะคะทำให้พี่เขาเสียหายเราก็ไปขอโทษพี่เขาแล้วเราจริงใจที่จะ แก้ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นโดยที่ว่าเราไม่ได้ระมัดระวังเองค่ะ